ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Waresine ค่ะ เราพบกันทุกวันพุธแบบนี้นั่นก็หมายความว่าเรากำลังอยู่ใน Waresine bakery ค่ะ เราพบกันทุกวันพุธ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ไม่บอกใช่ไหมว่าจะ 6 โมงเย็น เป๊ะๆเลยไหม หรือว่า 6 โมง 15 นาทีหรือ 6 โมง 20 นาที เวลาประมาณนี้ แต่บอกก่อนเลยว่า 6 โมงเย็นทุกๆวันพุธเป็นต้นไปนะคะ เราจะเจอกับ Waresine bakery ค่ะ คลิปนี้นะบอกเลยว่าจะพามาทำเมนูพื้นฐานจริงๆนะคะสำหรับคนที่เพิ่งฝึกหัดตีเค้กแล้วก็ฝึกหัดตีครีมหรือว่าแต่งหน้าเค้กค่ะ ง่ายๆสบายๆเลิศๆสวยๆเก๋ๆแบบนี้ดีกว่า บอกก่อนนะว่า ส่วนตัวทรายนะคะในเนื้อเค้กสปันน่ะ มันยากนะ เพราะว่าเป็นคนที่ตีแล้วเกิดอะไรขึ้นหรือว่า เป็นไต ยุบ เนื้อเค้กยุบนะ แน่นติดคอ โอ้โห ทุกอย่างมาเป็นชุดๆแต่ถ้าเกิดว่าเราทำได้แล้วนะคะ บอกเลยว่ามันเลิศ สูตรนี้ก็คือเลิศ เลิศมาก เอาไปทำขาย เอาไปทำแจก เลิศจริงๆ ไม่เชื่อก็ไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำแล้วก็เริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ อย่าลืมนะ กด subscribe นะคะ กระดิ่งแจ้งเตือนนะ ดูผ่านทางแฟนเพจ Facebook นะคะ ช่วยกดไลค์ Waresine Baking Studio ด้วยค่ะ เอาล่ะไปคราวนี้ไปจริงๆได้ละ <laughs> ไปดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ ไปเลย
ทุกคนสามารถดูส่วนผสมของเค้กวานิลาเชอรี่ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะทรายจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำเปล่า แล้วตามด้วยไข่ไก่นะ จนครบทั้ง3ฟองนะคะ ตามอัตราส่วนที่สูตรระบุไว้นะ ทรายจะ ใส่ลงไปทีละฟองนะ เพื่อเช็คว่าไข่ไก่ของเรายังมีคุณภาพดีอยู่นะคะ ป้องกันเกิดไข่ไก่เสียระหว่างทางค่ะ เนยละลายนะคะทรายจะนำไปละลายที่ไมโครเวฟนะ จากนั้นทำการแต่งกลิ่นวานิลาลงไปทันทีค่ะ ตามด้วยการใส่แป้งเค้กลงไปค่ะ ส่วนผสมของแห้งทั้งหมดนะ ก่อนที่จะเปิดเครื่องนะคะทรายจะตะล่อม ให้เขาเนี่ย พอเข้ากันในระดับหนึ่งนะ แป้งจะได้ไม่ฟุ้งกระจายนะคะ ส่วนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเนื้อเค้กสปันก็คือ SP ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสารเสริมคุณภาพเค้กที่จะทำให้เนื้อเค้กของเรานะมีความนุ่มฟูเบาค่ะเอาล่ะช่วงนี้ทรายจะนำเนยไปละลายระหว่างที่เรากำลังตี ตัวเนื้อสปันเค้กให้ขึ้นฟูนะคะ วิธีสังเกตว่าเนื้อเค้กของเราเนี่ยตีได้ที่แล้วหรือยังนะคะ สังเกตจากริ้วตะกร้อนะ แล้วเช็คแบบนี้ค่ะ ส่วนผสมจะยุบช้าลงไป กว่าเดิมนะ จากนี้เราจะใส่ เนยละลายค่ะ แบบอุ่นๆนะ ค่อยๆเทเนยละลายลงไปค่ะ อย่าเทรวดเดียวจนหมด เพราะจะทำให้ส่วนผสม เข้ากันได้ยากนะคะ แล้วขั้นตอนนี้ต้องใช้ความเร็วต่ำสุดของเครื่องในการผสม ก่อนที่จะเพิ่มสปีดอีก1ครั้งนะ แล้วก็ ตัดฟองอากาศด้วยความเร็วต่ำสุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อเนื้อเค้กจะได้เนียนนุ่มฟูเบานะ สวยงามค่ะ ฟองอากาศก็สวยงามด้วยนะ เอาล่ะ ทรายจะตีต่อไปนะคะ สังเกตได้ว่าพอเริ่มได้ที่เนี่ย เนื้อตัวเค้กเนี่ยจะมีความมันเงาขึ้นมาจากครั้งแรกก่อนที่เราจะใส่เนยละลายลงไปนะคะ จากนั้นตะล่อมด้านข้างค่ะ เพื่อเช็คส่วนผสมอีกทีว่าเข้ากันดีแล้วหรือยัง เทคนิคการทำสปันเค้กนะคะ ทุกคนจะต้องตะล่อมส่วนผสมบ่อยๆนะ เพราะว่า SP เนี่ย จะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนนะคะ เป็นการเช็คส่วนผสมไปในตัวนะ ทรายจะเทใส่พิมพ์ค่ะ ขนาด 2 ปอนด์ที่เตรียมไว้นะ คลิปนี้ทรายใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมค่ะ เกลี่ยมุมให้เข้ากันทั้ง4มุมนะ เค้กของเราจะได้ออกมาสวยงามครบทุกมุมค่ะ ไม่มีตรงไหนแหว่งเลย จากนี้นะคะทรายจะไล่ฟองอากาศนะ โดยการใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ ค่อยๆเกลี่ยลงไปทีละน้อยนะ แล้วเดี๋ยวทรายจะนำเข้าเตาอบค่ะ ทรายใช้อุณหภูมิในการอบอยู่ที่ 160 องศาเซลเซียสนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาอบแต่ละแบบของแต่ละคนนะ อุณหภูมิอาจจะไม่เหมือนกันค่ะ ใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ 35-40 นาทีประมาณนี้นะคะ หลังจากที่อบเค้กเสร็จแล้วนะคะ ทรายจะนำเค้กออกจากพิมพ์นะ แล้วมาพักเขาไว้ให้เย็นสนิทนะคะ ก่อนที่จะนำมาแต่งหน้าเค้กค่ะ หลังจากที่เค้กเย็นแล้วนะคะ ทรายเตรียมเค้กด้วยการสไลด์ออกมาเป็น 2 ชั้นค่ะ แล้วก็เตรียมบัตเตอร์ครีมไว้นะ เดี๋ยวทรายจะทำคลิปแยกค่ะ ทรายจะผสมสีเขียวลงไปเล็กน้อยนะ เพื่อที่จะทำเป็นใบของเชอรี่ค่ะ บัตเตอร์ครีมที่ทรายทำนะ ก็จะใช้จากครีมเทียมข้นหวานตรานกเหยี่ยวค่ะ รอติดตามคลิปหน้านะว่าทรายจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาได้อย่างไรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทรายจะใช้หัวบีบ 2 แบบนะ เป็นหัวบีบที่บีบลายใบไม้ค่ะ กับอีกแบบหนึ่งคือลายที่ทุกคนชื่นชอบได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแต่งหน้ากันค่ะ บัตเตอร์ครีมที่ทรายทำนะคะ ทำมาจากครีมเทียมข้นหวานค่ะ ตรานกเหยี่ยวฟอลคอนค่ะ ที่มีโปรตีนนม 1.7% จึงให้รสชาติที่กลมกล่อมค่ะ หวานมันกว่า เพราะมีส่วนประกอบของน้ำตาลถึง 49% นะคะ สีเนื้อนมก็ขาวกว่าค่ะ จึงทำให้สีสันของเมนูต่างๆเนี่ยดูสวยงามนะ สังเกตได้ว่าเวลาทรายผสมสีเขียวลงไปเนี่ย สีเขียวก็ชัดเจนมากขึ้นจริงๆค่ะ แต่เนื่องจากทรายจะทำคลิปแยกนะคะ เพราะว่าทรายกลัวว่าคลิปจะยาวเกินไปนะ แล้วเพื่อนๆทุกคนก็จะได้ดูวิธีการตีบัตเตอร์ครีมจากครีมเทียมข้นหวานตรานกเหยี่ยวฟอลคอนด้วยค่ะ ทรายตกแต่งตามลายนะคะที่ชื่นชอบนะ ประมาณนี้ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ไปกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับส่วนผสมและวิธีทำง่ายไหม แต่สำหรับทรายนะคะทรายบอกก่อนว่าถ้าเป็นมือใหม่หัดอบจริงๆ พื้นฐานจริงๆ เมนูนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นถ้าฝึกฝนด้วยตัวเองแล้วมันรู้สึกยาก รู้สึกเอ้ยทำไมไม่เข้าใจสักที ใดๆ ทั้งวัตถุดิบทั้งขั้นตอนการทำนะคะ สามารถเข้ามาเรียนกับทรายได้นะคะ Line แอดค่ะ 433QQRMA หรือสแกน QR Code ที่นี่เข้ามาสอบถามเรื่องรายละเอียดการเรียน คลาสเรียนแบบนี้นะคะ ตัวต่อตัวนะ สอนกันหมัดต่อหมัดเลยนะคะ รับรองว่าทุกคนที่สนใจนะ แล้วมาเรียนกับทรายจะได้รับประโยชน์จากการทำเบเกอรี่จริงๆนะคะ มันไม่ใช่มากกว่าแค่นั้นนะ เพราะว่าการมีผู้ช่วยนะคะ ที่ดีนั่นจะพาให้เรานำไปสู่ขั้นตอนความสำเร็จที่รวดเร็วมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากอบขนม แล้วสำเร็จเลยนะ ก็เข้ามาเรียนกับทรายได้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ ตามที่ทรายบอกไปนะคะเอาล่ะตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาชิมเมนู เค้กวานิลาเชอรี่นะคะ พร้อมกับตัวช่วยคนสำคัญนะคะ ผู้ช่วยคนสำคัญนะ ที่ทรายบอกไปแล้วนะคะว่าในคลิปเขาคือใครเนาะโอเค ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมาเรนเวอร์อีกแล้ว เริ่มเลย ชิมเลย โอ้ขี้เกียจพูดเยอะ มาลงมือ จึกเข้าไปเลยค่ะ ดูเนื้อเค้กก่อนนะเนื้อเค้กนะคะ สปันจริงๆเนาะ เนื้อเนียนละเอียดมากเลย บอกก่อนว่ากว่าจะได้อันเนี้ยมา น้ำตาจะไหลมาก มันทำยากมาก สำหรับทรายนะ คนอื่นอาจจะง่ายนะคะ สำหรับทรายนะ ยากมาก กว่าจะเข้าใจ ชิมเลยดีกว่า ตัดเลย บังหน้าตัวเองด้วยนะ เริ่มเลย ฮ่า ลดอีกแล้ว เนื้อเค้กนะคะ ขนาดทรายนะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็เอาออกมาชิมตอนนี้นะ บอกก่อนว่าตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องก็สักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะทรายเคยชิมนะแบบ แช่เย็นนะคะ แช่จากตู้เย็นแล้วก็เอาออกมาชิมเลยนะ ไม่ติดคอค่ะ ไม่ฝืดกลืนง่าย ละลายในปากนุ่มลิ้นละมุนสุดๆอ่ะ พูดอย่างนี้จะหาว่าเวอร์ไปลงมือทำกันนะคะ ไปลองทำดูกันนะคะว่าสูตรเนี้ยมันเลิศเลออลังการขนาดไหน <laughs> แล้วก็เนื้อบัตเตอร์ครีมนะคะ บอกเลยว่า มันเป็น เขาเรียกว่าสไตล์ฟิวชั่นไหม เพราะว่าเราสามารถที่จะประยุกต์ครีมเทียมข้นหวานจากนกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะ ให้มาเป็นบัตเตอร์ครีมที่แสนอร่อยจริงๆนะ ทุกคนลองไปทำดูแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบหวานน้อยนะคะ สามารถปรับลดลงมาสักประมาณ 50 กรัม หรือว่า 30 กรัมประมาณนี้นะคะ ของทรายสูตรนี้นะก็ คิดว่ามันเป็น พื้นฐานสำหรับทุกคนที่รสชาติกลมกล่อมพอดีค่ะ ขอบคุณนะที่ทุกคนดูจนจบคลิปนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนทำขนมแบบ private นะ บอกก่อนเลยนะ private คือส่วนตัวจริงๆนะคะกับทรายนะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียด แล้วก็จองคลาสเรียนสอบถามเมนูว่ามีเมนูอะไรบ้างที่ Line @cc433QQRMA นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ละกันเนาะเพราะว่าพูดผิดลิ้นพันบ่อยมาก หรือสแกน QR code ที่นี่ได้เลยนะคะหรืออีกหนึ่งช่องทางที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้ามาทักที่แฟนเพจ Waresine Baking Studio ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เท่านี้ก่อนแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของทรายเป็นครั้งแรกก็ฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอทรายในแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะพาไปทำเมนู อะไรนั้นก็ติดตามไว้นะคะ บ๊ายบาย